สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ช่องของป้าอ้อยนะคะ
Pailin US Farm Home
เอ่อ ยูเอส Farm ถูกญาติ
ป้าอ้อยในชนบทอเมริกา
วันนี้เราจะมาถามคำถามพี่อ้อย ยี่สิบ คำถาม
เลยได้เลย
ชีวิตในอเมริกานี่แหละนะ ข้อที่หนึ่ง
ว่า
สิ่งแรกที่รู้สึกว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอ ตอนที่มาอเมริกา
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่เคยเห็นที่ไทยอ่ะ
เรื่องของบ้านช่องอะไรเนี่ยมันจะต่างกับเราเยอะเลย ห้องน้ำที่นี่บ้านเราอยู่เนี่ยล้างห้องน้ำต้องเอาน้ำราด แต่ที่นี่ทำไมห้องน้ำเขาแห้งวะ จะทำความสะอาดต้องใช้น้ำยาชุบผ้าหรืออะไรอย่างเนี้ย มันก็เลยโยงไปถึงเรื่องอุปกรณ์ต่างๆในการทำความสะอาดบ้านด้วย ทำไมมันเยอะขนาดนี้บ้านเราผ้าขี้ริ้วผืนเดียวเช็ดแม่งได้ทุกอย่าง <laughs> อยู่ที่นี่น้ำยาก็เหมือนกันน้ำยาอันนี้ไว้ล้างมือ อันนี้ไว้ล้างจาน อันนี้ไว้ใช้กับเครื่อง อันนี้ไว้ซักผ้า อันนี้ไว้ล้างวัสดุมันเยอะ
เกินสิ่งแรกแล้วที่สอง สิ่งแรกที่ประทับใจเมื่อมาอเมริกา
หนุ่มอเมริกันก่อนเลยแหละ คุณลุงเนี่ยประทับใจมากตอนคุยกัน และที่ประทับใจสุดๆก็คือครั้งแรกที่มาที่นี่ มาเหยียบที่ชนบทที่นี่ เห็นแล้วมีความสุขมากว้าว
คือบ้านลุง ภาพที่เห็นบ้านลุงอ่ะโอเค
บ้านของลุง
จบจบ คำตอบแค่นี้ บ้านลุง อ่ะ ข้อที่สาม
ไม่ใช่บ้านอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าบ้านอ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของของรอบนอกบ้านเนี่ยมันสวยถูกใจจริง
อ่า โอเค อ่ะ ข้อที่สาม สิ่งที่เห็นปุ๊บแล้วไม่อยากอ่ะ ไม่อยากทำ ไม่อยากเกี่ยวข้องกับสิ่งเนี้ยในอเมริกา
สิ่งที่ไม่ชอบเหรอ
ไม่ ไม่เชิงว่าไม่ชอบ คือแบบเห็นแล้วแบบ ไม่เอาอ่ะสิ่งเนี้ยไม่เอา
ไม่อยากอยู่
ไม่อยาก ไม่อยากแบบไปสัมผัส ไม่อยากยุ่ง ไม่อยาก
ยังไม่มีนะ ยังไม่มีแบบนั้นแต่มีสิ่งที่มีความรู้สึกว่าไม่ชอบจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ชอบก็คือความเป็นอยู่ห่วงใยถามว่าที่นี่เขาเป็นเขามีนิสัยความเป็นอยู่ห่วงเขามีแต่เขาไม่ได้แสดงออกเหมือนเรา
ไม่มีเลย
บางครั้งสิ่งที่เราเห็นคือชอบไปมองคนอื่นว่าเห็นหมาเห็นแมวทุกข์ทรมาน เห็นคนนี้เขาไม่กลับบ้าน ก็ชอบไปส่องไปดู <laughs> ไปมองเขาโดยเฉพาะลูกหลาน
อ่า ค่ะ
แต่เขาคนที่นี่เขาจะต่างคนต่างอยู่ แต่สิ่งเนี้ยมันก็คือความสุขของเขาคือวัฒนธรรมของเขา
ค่ะ
แต่เราเอานิสัยของคนไทยมา เฮ้ยทำไมลูกยังไม่กลับเราก็จะเป็นห่วงใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยทำไมหลานถึงเป็นอย่างนี้ เราก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ อุ้ยทำไมเขาปล่อยให้วัวกับควายมาเดินอยู่ โดยไม่มีคอกแต่มาอยู่ในหิมะ ก็นี่ก็คือวัฒนธรรมของที่นี่
โอเค
มันก็เลยไม่ไม่มีอะไรที่ว้าวจนแบบน่าตกใจ แต่เป็นความรู้สึกที่ว่าไม่ชอบ
ค่ะ ข้อสี่ พี่อ้อยทำกับข้าวเองไหม
ปกติไม่ทำเพราะว่าคุณลุงไม่ค่อยชอบกินอาหารไทยเท่าไหร่
ปกติอ่ะ ปกติไม่ทำ อ่าก็คือปกติไม่ทำ แต่ก็ทำใช่ไหม
อืม
คำตอบคือทำ
ทำบ้างทำบ้างอืม
อ่า ข้อห้า ข้อห้าทำบ้างอ่ะ ภาษาอังกฤษมีอุปสรรคในการใช้ที่อเมริกาไหม ต้องไปเจอผู้คน
มี
มี
มีเยอะเลยนี่ขนาดพี่อ้อยพูดภาษาอังกฤษเป็นและเคยทำงานกับคนต่างชาติมาหลายสิบปีนะ
ค่ะ
มีเยอะเลยเพราะว่าเวลามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันพูดภาษาบ้านๆโดยเฉพาะคำศัพท์คำศัพท์นี่เรื่องสำคัญมากคำศัพท์ที่เราไม่เคยรู้เลยก็มีเพราะเราอยู่ที่นู่นเราพูดภาษาของ
อืม
business เรื่องของธุรกิจเรื่องของงานแต่พอที่นี่อ้าปากค้างฮะ
คนละอย่าง
อะไร <laughs>
อ่า โอเค อ่ะ ข้อที่หก ใครซักผ้าที่เนี่ย หรือช่วยกัน
ช่วยกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพี่พี่เห็นผ้าพี่ก็จิบจิบจิบแล้วมันใช้เครื่องซักผ้าเครื่องปั่นผ้ามันก็ไม่ได้ดูรู้สึกว่ามันเป็นภาระหรือว่างานหนักหนาอะไรแต่บางครั้งลุงก็เห็นอ่ะก็ยังไม่ได้ทำเขาก็ทำ
พี่ซักผ้า อ่าโอเค ข้อที่เจ็ดนะ พี่อ้อยเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มไหมที่อเมริกาเนี่ย
ไม่ค่ะเรียนกับลุงเนี่ยแหละคอยถาม
ไม่นะ เอาเรียนกับลุง ข้อเจ็ดนะ
อืม
ผลไม้อะไรที่ไม่เคยเห็นที่ไทยแล้วเห็นที่นี่ ลูกอะไรวะอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครั้งแรก
ไอ้ลูกอะไรวะเนี่ยไม่มีเพราะว่าผลไม้รู้จักหมดเป็นคนชอบกินผลไม้ก็เลยรู้จักแต่ไม่เคยจับไม่เคยหยิบของจริงก็ลูกพีชเป็นผลไม้ที่คุณลุงปลูกแล้วก็ได้ชิมตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่เพราะว่าก่อนที่จะมาก็บอกให้ลุงปลูกแล้วมันก็ออกลูกใช่ไหม
อ่า อ่า
มันอร่อยแบบที่รู้สึกผลไม้นี้แหละที่ฉันชอบที่สุด
โอเค อ่ะ ต่อข้อแปด พยายามเบรกนาง
อืม
นางชอบยาว <laughs> แปด การช้อปปิ้งเนี่ยว่ะ อยู่ไทยอ่ะ มีช้อปปิ้งแบบสาวๆบ้างไหม
อืม อืม
ไม่มี อ่ะ แล้วอยู่อเมริกามีไหม
ไปเดินตลาดนัดมากกว่า
ตลาดนัด อ่ะ แล้วมาอเมริกา
อืม ก็อยากไปตลาดนัดแต่ที่นี่ไม่มีตลาดนัดให้ไป
อ๋อ อ่ะ แล้วพี่ช้อปปิ้งเสื้อผ้ายังไง
ก็ไปที่มันขายของเสื้อผ้ามือสองที่นี่เรียกกู๊ดวิลนั่นแหละ
อ่าเป็นร้านมือสอง Goodwill
ถ้าจะไปก็จะไปนะแล้วก็จะไปพวก yard sale ที่แบบเขาเปิดบ้านแล้วเขาขายของในบ้านเขาอะอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
ไปแบบนั้นชอบชอบ้
อ่ะข้อเกา ไปซื้อกับข้าวอ่ะ ไปเองไหม หรือยังไงต้องไปด้วยกัน
ไม่อะไปด้วยกันสองคนไปด้วยกัน
เหรอไปด้วยกันสองคน
ไม่เคยแยกเลยอืมไม่เคยแยกเลย
แยกไม่เคยแยกกันเลย แยกกันไม่ได้ เป็นปาต้องโกมันไส้
อืม
<laughs> มันไส้ อ่ะ ก็สิบ ก็สิบ ทำไม อันนี้รู้มานะ รู้มาก่อนนะ ทำไม
อืม
ไปกินอาหารไม่สั่งอาหารเอง
ก็เพราะว่าไม่รู้จักชื่ออาหารถึงแม้จะรู้จักชื่ออาหารแต่ไม่รู้รูปร่างหน้าตามันเป็นไงแล้วมันมีอะไรนั่นอยู่ในนั้นมากเพราะว่าตอนที่อยู่ไทยอ่ะไม่เคยกินอาหารต่างชาติจะกินก็แบบสเต็กเนี่ยจับพลัดจับผลูไปเลี้ยงกันอย่างเงี้ยถึงจะกินถ้าให้เดินไปเพื่อไปซื้อกินเองไม่เคยกิน
อ่า ข้อสิบเอ็ด ความหนาวของที่เนี่ย ทนได้ไหม มาใหม่ๆทนได้ไหม อันนี้อยู่มากี่หนาวแล้วสามหนาวใช่ไหม
หนาวใหม่ๆถามหนาวแล้วมันก็หนาวโอ้ย สะใจพี่สาวบอกว่ามันหนาวถึงกระดูกแต่มาอยู่จริงๆนะมันก็หนาวไม่ถึงกระดูกหรอกเราก็ใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้นแล้วส่วนใหญ่ในฤดูหนาวจะอยู่แต่ในบ้าน
ก็คือทนได้ ทนได้
ทนได้อืมแล้วชอบหิมะสวยดีอืม
ทนได้หรือต้องทน อ๋อชอบหิมะสวยดี เนื้อทนได้หรือต้องทนกันเลยค่ะทนได้หรือต้องทน ให้ได้ต้อง
ทนได้ทนได้
<laughs> ทนอ่ะหิมะสวยดีอ่ะข้อข้ออะไรแล้ววะข้อสิบเอ็ดข้อสิบสองแล้วอ่ะเสริมสวยแบบทำผมทำเล็บอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อืม ปีแรกมาทำเห็นคนที่เขาทำผมหยิกหยิกหย่อยๆเมื่อก่อนป้าอ้อยผมหย่อยนั่นแหละก็ไปที่วอลมาร์ทมันมีร้านทำผมไม่ชอบเลยอ่ะพอทำผมเสร็จเขาหยิบกล่องติ๊บมาวางอีตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่ชอบเลย <laughs> เพราะเราอยู่เมืองไทยเราไม่เคยต้องจ่ายแล้วก็ต้องหันไปถามลุงว่ารู้สึกว่าค่าทำผมตอนนั้นอ่ะร้อยหนึ่งโอ้โหทำผมเราว่ามันแพงขนาดนี้วะลุงก็บอกว่าให้จ่ายทิปเขาสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์ชัวร์ ไม่ได้คืนอีกเลยคุณลุงตัดให้นะคะเธอมาตัดผมไม่ใช่หน่อยไม่ยอมเสียตังค์ค่ะ
นางไม่ชอบทิป <laughs> อ่ะโอเคอะงั้นข้อต่อไปถามว่าพอพี่ไม่ชอบทิปตอนนั้นแล้วตอนเนี้ยเรื่องทิปอะมีความคิดยังไง
เรื่องทิปเนี่ยพี่อ้อก็ไม่เคยจ่ายอีกเลยเพราะว่าเงินของลุงกระเป๋าลุงบัตรเครดิตลุงลุงซื้ออะไรลุงก็หยิบจากกระเป๋าจะจ่ายเรื่องเธอ
อ๋อ ก็ช่างเขาไม่สนใจแล้วแต่ตอนแรกไม่ชอบอ่ะข้อต่อไปไม่รู้ข้อที่เท่าไหร่แล้วนะ
เธอไม่ชอบ
มีอะไรที่คิดว่าถ้าเลือกได้อยากจะเปลี่ยนแปลงในบ้านลุง
ไม่อยากมีความสำคัญ
ไม่มีไม่เอาเลือกเอาเลือกสักอันหนึ่งสมมุติ รู้ว่าชอบไงรู้ว่าชอบทุกสิ่ง
อืม เลือกถ้าเลือกอ่ะ
เออ
อยากอยู่บ้านหลังเล็กๆในป่า
อ๋ออันที่บ้านที่อยู่มันใหญ่ไป
แล้วก็มีลำ มันใหญ่แล้วก็มีลำธารเล็กๆมีลำธารเล็กๆไหลผ่านบ้านเวลาขับรถไปที่ไหนแล้วไปเห็นแบบนั้นนะมองแล้วมองอีก
อ่า แสดงว่าตรงที่อยู่เนี่ยก็คือแบบเป็นชนบทแต่มันไม่มีลำธาร
อืม
อ๋อ อ่ะ
อืมมันก็มีแต่มันต้องเดินไปอีกไกล
ข้อต่อไปน่าจะข้อที่สิบห้าแล้วมั้งรู้สึกยังไงอะต้องใส่รองเท้าแบบรองเท้าหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรเงี้ยมีไหมของพี่มีไหมรองเท้าบูท
ก็จะมีรองเท้าธรรมดาที่เวลาใส่ไปทำงานก็จะใส่ถุงเท้าแทนที่จะใส่รองเท้าหนาวอะไรก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ารองเท้าทำงานก็คือรองเท้าที่แบบเลอะๆสกปรกสกปรกรองเท้ายางแล้วก็เราใส่ถุงเท้าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไม่เคยไม่ใส่ถุงเท้าคือใส่ทุกวันแล้วก็เปลี่ยนทุกวันอาบน้ำทุกวันอย่างเงี้ย
รู้สึกแบบรำคาญไหมแบบต้องเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก
ก็ คุ้นเคยไม่ชินละวันไหนไม่ใส่ถุงเท้าก็อยู่ไม่ได้มันมันไม่สบายเท้าอ่ะชินแล้ว
ข้อต่อไปอีกห้าข้อน่าจะอีกห้าข้อนะการ ไปหาหมออะที่เนี่ยต้องนัด
อืม
เคยมีไหมที่โอ๊ยมันไม่สบายมากๆ
Emergency เหรอ
เออ emergency แล้วแบบต้องรอนัดอะ
อืม ยังไม่มีหรอก
ไม่มีเลย
ยังไม่เคยมีเพราะว่าเวลาไปหาหมอหมอบอกว่ายูเป็นคนเดียวที่สุขภาพแข็งแรงที่สุดในลูกค้าของฉัน
งั้นก็ มีอะไรที่ลุงอะชมชมชมบ่อยๆอะชมแต่เรื่องเนี้ย
<laughs> อืม ดู perfect เพราะว่าถ้าถ้าไม่ไม่ได้อยู่ๆก็มาชมอะนะบางทีก็จะถามอะอยู่คิดว่าฉันมีอะไรบกพร่องที่ฉันควรจะปรับปรุงบ้างไหมอะไรเงี้ยไม่อะแต่ว่าใหม่ๆคือลุงเขาก็เจอเพื่อนเพื่อนลูกเขยเขาเนี่ยไปเล่นกอล์ฟด้วยกันเขาก็ถาม how about your Asian wife
อ่า
Asian girl ลุงเขาก็บอกว่า perfect เขาถามว่า expect ไหม as per your expect ไหมลุงเขาบอก
ค่ะ ค่ะ
over than my expectation
อ้าวข้อต่อไปแถวบ้านพี่อ้อยอ่ะรถเยอะไหมไม่แล้วพี่อ้อยขับรถบ่อยแค่ไหนเวลาไปข้างนอก
เงียบอืมอืม อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง แล้วมีปัญหาไหมในการขับรถแถวบ้านถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพ
ก็ไม่เคยไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่เราเองเราก็ยังไม่ไม่มีความมั่นใจเท่าที่ควรเพราะว่าถนนที่มันเป็นในลักษณะของการเลี้ยวโค้งไปโค้งมาแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยมันยังไม่ชิน
ต่อไปลุงเนี่ยเคยทำกับข้าวให้กินไหม
ตอนเช้าปกติเป็นหน้าที่ลุงแต่เดี๋ยวนี้ตอนเช้า
อ๋อตอนเช้าปกติเป็นหน้าที่ลุงเออดีจัง
อืม แต่ทุกวันนี้บางวันพี่อ้อยก็ทำเองเมื่อก่อนเนี่ยเนี่ยแม้กระทั่งแพนเค้กก็ทำไม่เป็นนะแล้วก็ได้เรียนรู้ทำ
ข้อสุดท้ายพี่อ้อยเคยว่าอะไรลุงแบบบ่นอะไรลุงไหมแล้วลุงมี
อืม
feedback กลับมายังไง
ก็ว่าบ่อยเรื่องเขาขี้ลืมแล้วก็ก็ชอบบอกฉันวางไว้ตรงไว้ตรงเนี้ยเขาก็จะบอกว่าฉันไม่เคยหยิบหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ในรถในกระเป๋ามันจะมีกระเป๋าเครื่องมือที่เราเวลาไปถึงบ้านลูกค้าเราจะหยิบเนี่ยฉันใส่ไว้ตรงนี้ฉันใส่ไว้เนี่ยบอกฉันไม่เคยหยิบเจอแล้วแต่เขาไม่มีคำว่าขอโทษแต่เขาบอกฉันเจอแล้ว
พอหอมปากหอมคอนะคะใครที่อยากรู้จักพี่อ้อยมากขึ้นยังไงก็สอบถามมาไว้คอมเมนต์ไว้เนาะวันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามาสวัสดีค่ะ
มา